ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีน ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปีและมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ประเทศไทยมีประชากรประมาณ หกสิบเก้า ล้านคน เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ ยี่สิบเอ็ด ของโลก ประเทศไทยมีเนื้อที่ ห้าร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ ห้าสิบ ของโลก ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ สามสิบสอง ของโลก เศรษฐกิจของไทยเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะยังคงเติบโตต่อไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ด้านการเมืองประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของประเทศไทย ชาวไทยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ ภาษาไทยเป็นภาษาราชการของประเทศไทย ชาวไทยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดภาษาไทยเป็นภาษาแม่ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย วัฒนธรรมไทยได้รับอิทธิพลจากอินเดีย จีน และตะวันตก ด้านการศึกษาประเทศไทยมีระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ ชาวไทยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถอ่านออกเขียนได้ ประเทศไทยมีระบบสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพ ชาวไทยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพดี ด้านสิ่งแวดล้อมประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ประเทศไทยมีป่าไม้ภูเขาทะเลและชายหาดที่สวยงาม ประเทศไทยเป็นประเทศท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวและน่าอยู่อาศัย ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของโลก ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต เชียงใหม่ และเกาะสมุย ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม มีวัฒนธรรมที่หลากหลายและเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ประเทศไทยก็ยังคงเผชิญกับปัญหาหลายประการที่จำเป็นต้องแก้ไขเร่งด่วน หากอยากให้กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เช่น ยุโรป ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกา ปัญหาความเหลื่อมล้ำประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมาก รายได้ของชนชั้นสูงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่รายได้ของชนชั้นล่างไม่เพิ่มขึ้นมากนัก ความไม่เท่าเทียมกันนี้ทำให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆ เช่น อาชญากรรมความยากจนและความไม่สมบ ปัญหาการศึกษาคุณภาพการศึกษาของไทยยังไม่ดีพอ เด็กไทยจำนวนมากไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้ สิ่งนี้จะส่งผลเสียต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยในระยะยาว ปัญหาสิ่งแวดล้อมประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่รุนแรง เช่น ปัญหามลพิษทางอากาศน้ำและดินปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง ปัญหาการทุจริตประเทศไทยเป็นประเทศที่มีระดับการทุจริตสูง สิ่งนี้ทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตช้าลงและทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในรัฐบาล ปัญหาการเมืองประเทศไทยมีระบบการเมืองที่อ่อนแอ รัฐบาลมักเปลี่ยนตัวบ่อยครั้งและไม่มีเสถียรภาพ สิ่งนี้ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยล่าช้า รัฐบาลไทยจำเป็นต้องเร่งแก้ไขปัญหาเหล่านี้ หากอยากให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ปัญหาเหล่านี้เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทย